ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ มื้อนี้มีไฮลักซ์วีโก้เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G ครับ ตัวท็อปปีห้าหนึ่งครับ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนครับ ตัวนี้รถเดิมครับ หน้าหลังเดิมบ่มีชนนะครับ สภาพสีอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเดิมครับบ่มีชนบ่มีคว่ำนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆ ซื้อขายรับประกันการโอนทุกกรณีครับ เครื่องดีครับ วิ่งไกลสบาย ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับ ถ่ายเดิมครับ สนใจดูรถได้ที่อำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญ มาง่ายครับ ติดถนนชยางกูล เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องภายใน ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะมีถุงลมนิรภัยเบรก เอ บี เอส นะครับ ภายในสวยครับ หน้าหลังเดิมบ่มีชน ท่านใดที่รับชมอยู่กับฝากกดติดตามไว้นำแน่กันแล้วกันครับ เพื่อเอามีรถเขามาใหม่เขาจะได้บ่ได้พลาดนะครับ น็อตไม่ขยับครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สดลดได้เยอะครับ โทรมาราคาเปลี่ยนแน่นอนครับ เงินสดลดได้เยอะครับ เดิมครับเดิม น็อตไม่ขยับครับ ห้องเครื่องสวยบ่มีเยิ้ม รับประกันไม่มีที่เยิ้ม แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกครับ ไปหาอยู่กะสอบถามกันเข้ามาได้ครับ รายละเอียดด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทั้งรถเดิมรถบ้านครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ